วิธีออกกำลังกายใบหน้า ปั้นใบหน้าให้มีมิติสไตล์นางแบบ ให้คุณมีโหนกแก้มที่เรียวสวย ใบหน้าเรียว วีเชฟ ลดไขมันกระพุ้งแก้ม แก้ไขหน้าอ้วนกลม เริ่มจากเตรียมกระจกให้พร้อมก่อน ล้างมือและล้างหน้าให้สะอาด ทาครีมบำรุงผิวที่คุณมี มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง อ้าปากและเม้มริมฝีปากเข้า ทำค้างไว้ สิบ วินาที ทำสามครั้ง ขั้นตอนที่สอง ยิ้มยกแก้มขึ้น ทำยี่สิบครั้ง ขั้นตอนที่สาม กำมือใช้ข้อนิ้วมือนวดวนๆตามแนวโหนกแก้มขึ้นไปที่ขมับ ทำห้ารอบ ขั้นตอนที่สี่ บีบผิวที่มุมปาก เก็บผิวไล่ขึ้นไปถึงหู ทำสามรอบ แล้วใช้ฝ่ามือลูบจากมุมปากขึ้นไปถึงหูและลูบลงลำคอ ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน ขั้นตอนที่ห้า ใช้นิ้วโป้งยกที่มุมปากขึ้น และนิ้วชี้ยกคิ้วขึ้น ทำค้างไว้ สิบ วินาที ทำสามครั้ง ขั้นตอนที่หก ยิ้มเห็นฟัน ยกแก้มขึ้น ทำค้างไว้ สิบ วินาที ทำสามครั้ง ขั้นตอนที่เจ็ด ดูดแก้มเข้า ทำค้างไว้ สิบ วินาที ทำสามครั้ง ขั้นตอนที่แปด ยิ้มเห็นฟัน ใช้สันมือวางใต้โหนกแก้ม ดันยกขึ้น ทำค้างไว้ สิบ วินาที ทำสามครั้ง เสร็จแล้วค่ะ ทำวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ